ภาพรวมเศรษฐกิจทั่วโลกยังคงผันผวน ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะ SME รัฐบาลจึงมุ่งเน้นแก้ปัญหาในระยะสั้น ซึ่งจะส่งผลดีในระยะยาวให้กับผู้ประกอบการ โดยการออกกฎกระทรวงกำหนดพัสดุ และวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุน พุทธศักราช 2563 ขึ้น เพื่อส่งเสริม SME ให้เข้าสู่ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ โดยใช้หน่วยงานรัฐเป็นตลาดสำคัญในการสร้างรายได้ที่ยั่งยืน อุตสาหกรรมดิจิทัล และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง เป็นอีกกลุ่มสินค้าที่รัฐให้ความสำคัญ และมีความต้องการอยู่ในระดับสูง สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว จึงได้ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท จัดทำโครงการพัฒนายกระดับผู้ประกอบการในกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัล และธุรกิจเกี่ยวเนื่องขึ้น ให้เข้าสู่ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการเข้าถึงระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐแก่ SME อัปเดตแนวโน้ม และโอกาสการเข้าถึงตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐของสินค้าดิจิทัล และพัฒนายกระดับผู้ประกอบการเพื่อเตรียมความพร้อมเป็นคู่ค้ากับภาครัฐ ตลอดระยะเวลาดำเนินโครงการได้มีผู้ประกอบการสนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เป็นจำนวนมาก ได้แก่ กิจกรรมอบรมให้ความรู้ อาทิ การอบรมว78 กุญแจการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐสำหรับผู้ประกอบการที่ยื่นประมูลงานภาครัฐต้องรู้ โดยผู้เชี่ยวชาญจากกรมบัญชีกลาง ซึ่งมีการจัด 4 จังหวัด ได้แก่ ชลบุรี ภูเก็ต เชียงใหม่ และขอนแก่น การอบรมไทย SME GP Digital เรียนขั้นตอนวิธีการยื่นเสนองานภาครัฐ ภายใต้การพัฒนายกระดับผู้ประกอบการในกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัลและธุรกิจเกี่ยวเนื่อง การอบรมการขึ้นทะเบียนจัดซื้อจัดจ้าง พร้อมกิจกรรมเวิร์กช็อปการขึ้นทะเบียนจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ที่มีเนื้อหาครอบคลุมเทคนิคการยื่นเสนองานผ่านระบบ e-bidding การเตรียมพร้อมขอรับรองมาตรฐาน ISO IEC 29110 กิจกรรมแสดงสินค้าและเจรจาธุรกิจ Business Networking ได้นำผู้ประกอบการจัดแสดงสินค้าและเจรจาจับคู่ธุรกิจ ภายในงาน FTI Expo 2022 ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 โดยสามารถสนับสนุนการเจรจาจับคู่ธุรกิจได้กว่า 50 คู่ และการจัดแสดงสินค้าและเจรจาธุรกิจในงาน SME GP Day ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคม 2565 ณ Impact เมืองทองธานี นอกจากนี้ยังได้นำผู้ประกอบการกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัล เข้าร่วมกิจกรรม Digital Transformation Matching Day โดยได้คัดเลือกผู้ประกอบการกว่า 80 ราย จัดแสดงสินค้าและโชว์เคส รวมถึงการเจรจาจับคู่ธุรกิจเพื่อต่อยอดโอกาสให้กับผู้ประกอบการ ซึ่งจะก่อให้เกิดการร่วมทุนและขยายธุรกิจสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้เป็นอย่างมาก จากการดำเนินงานทั้งหมดนี้ สสว และสอท มุ่งหวังว่าจะช่วยยกระดับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมดิจิทัล ที่เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่รัฐส่งเสริม พร้อมเชื่อมโยงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย ที่จะส่งผลต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน